EngNow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ Cheer Up กับเรื่องที่มีชื่อว่า เก่งภาษาอังกฤษแค่ไหนถึงจะพอ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Engnow นะครับ วันนี้อยากจะมาชวนคุยอีกแล้วกับเรื่องที่ว่าเก่งไม่เก่ง เอ๊ะ อะไรที่เรียกว่าเก่ง อะไรที่เรียกว่าไม่เก่งนะครับ จะว่าไปพูดง่าย แต่ว่าก็ตัดสินกันยากนะครับ แต่ว่าจะไม่ตัดสินกันดีกว่า วันนี้เรามาพูดถึงแล้วก็สะท้อนกันละกันนิดนึงนะครับว่าเวลาที่เรารู้สึกว่าเราไม่เก่งเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยมีคนที่เราเปรียบเทียบนะครับ หรือว่าบางทีเราถูกเปรียบเทียบว่าเก่งกว่ามากๆเลย อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ แต่จะมีอีกแบบนึงนะครับที่ไม่รู้ตัวก็ได้นะครับผม ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ อาจจะรู้สึกว่าอยากถ่อมตัวไม่อยากแบบโอ้อวดนะครับ หรือว่าเราไม่ได้อยากจะโชว์ว่าเราเก่งขนาดไหนนะครับ แต่จริงๆแล้วต้องบอกก่อนนะครับว่าการแสดงออกในพื้นที่ แล้วก็จังหวะการแสดงออกที่ดีเนี่ย มันก็สร้างความมั่นใจให้กับเรานะครับ เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยถ้าเราเนี่ยถ่อมตัวถ่อมไปถ่อมมากลายเป็นว่าไม่มั่นใจขึ้นมาซะงั้นนะครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนฟังในเรื่องของเก่งภาษาอังกฤษแค่ไหนถึงจะพอนะครับผมโดยที่เราเนี่ยจะพูดถึงการอ่าน การฟัง การเขียน แล้วก็การพูดนะครับ แน่นอนว่าเราจะได้ยินคำนี้เลยก็คือ the show must go on นะครับ หรือว่าชีวิตเนี่ยมันต้องดำเนินต่อไปใช่ไหม แน่นอนว่าเราอาจจะรู้สึกว่าฉันเก่งแค่นี้แหละ หรือว่าฉันเก่งแล้วนะครับ แต่ยังไงทุกคนก็ต้องดำเนินต่อไปในชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาลองสะท้อนซึ่งกันและกันนะครับว่าเราเนี่ยรู้สึกยังไงกับ สี่ ทักษะใน สี่ ด้านนี้นะครับ เริ่มต้นจากการอ่านนะครับ วันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าหากทุกคนเนี่ยสามารถอ่านหนังสือพิมพ์ บทความนิยาย หรือว่าเนื้อหาที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วรู้เรื่องนะครับ และเข้าใจเนื้อหาได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าคุณเนี่ยเก่งทักษะภาษาอังกฤษไม่เบาแล้วนะครับผมโดยเฉพาะในเรื่องของการอ่านนะครับ และถ้าหากคุณอ่านแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ หรือว่าเข้าใจได้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่สามารถใช้อุปกรณ์การสื่อสาร สมาร์ทโฟน หรือว่าเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ย รวมถึงใช้สื่อโซเชียลมีเดียและซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์เช่น Word Document และ Excel นะครับ ด้วยเมนูหน้าจอที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยได้อย่างคล่องแคล่วนะ พี่เอกอยากจะบอกเลยนะครับว่าเพียงเท่านี้คุณก็ถือว่าเก่งในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมเชื่อว่าจะสามารถพัฒนาศักยภาพขึ้นไปได้อีกมากมายเลยนะครับผมมาพูดถึงในเรื่องของการเขียนกันบ้างดีกว่า แน่นอนว่าเราเนี่ยหลายๆคนนะอาจจะเขียนบ่อย หรือว่าบางคนไม่เขียนแต่ว่าถนัดในการพิมพ์แทนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในหมวดการเขียนเนาะ หากเราสามารถกรอกใบสมัครงานเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างครบถ้วนเนี่ย ถือว่าเราใช้คำศัพท์อย่างถูกต้อง และสามารถเขียนอีเมลโต้ตอบเป็นภาษาอังกฤษได้เมื่อถึงเวลาจำเป็นเนี่ย รวมถึงสามารถพิมพ์ข้อความแชทกับชาวต่างชาติได้เนี่ย อันนี้ทั้งหมดก็เรียกได้ว่าเก่งไม่เบาแล้วนะครับผม ยิ่งถ้าเราสามารถเขียนจดหมายหรือว่า รายงานย่อยๆได้นะครับ ก็ถือว่าเก่งมากๆเลยทีเดียวนะครับผม เอาล่ะ ทีนี้เราผ่านในเรื่องของ reading นะครับ หรือว่าการอ่านแล้วก็ writing ไปแล้วนะครับผม ทีนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ listening กันบ้างดีกว่า ถ้าพูดถึงการฟังนะครับ แน่นอนว่าเราทุกคนเนี่ยเริ่มต้นจากการฟังกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังเสียง หรือว่าฟังเพลง หรือว่าฟังคนที่บ้านนะครับ หรือว่าฟังเสียงหัวใจก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับผม หากวันนี้นะครับเราสามารถฟังเพลงภาษาอังกฤษแล้วเข้าใจความหมาย หรือว่าฟังเนื้อเพลงท่อนใดท่อนหนึ่งออกนะครับ นักร้องคำศัพท์ต่างๆ ออกวลีอะไรออกมาเนี่ย ก็ถือว่าการฟังหรือว่าทักษะการฟังของคุณเนี่ยดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ยิ่งถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยฟังรายงานข่าวภาคภาษาอังกฤษจากวิทยุหรือว่าเป็น YouTube หรือว่าเป็นแอปพลิเคชันอะไรต่างๆนะครับ แล้วพอที่จะเข้าใจว่านักข่าวเนี่ยกำลังสื่อสารเรื่องอะไรนะครับ ก็ถือว่าเราเนี่ยเก่งด้านภาษาอังกฤษไม่เบาเลยนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่นับการดูข่าวจากทีวีนะครับ เพราะว่าในทีวีมีภาพประกอบนะครับ อาจจะทำให้เราเนี่ยเดาได้ว่าเขาพูดถึงคำว่าอะไรนะครับ ก็ลองนำเรื่องนี้นะครับไปทดสอบแล้วก็ไปสังเกตตัวเองดูนะครับผมและสุดท้ายนะครับในเรื่องของการพูดกันบ้างดีกว่า แน่นอนว่าเราเนี่ยใช้ทักษะการพูดกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าการสนทนาเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยกับเจ้าของภาษาอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นเวลา ห้า นาทีขึ้นไปเนี่ยถือว่าคุณเนี่ยเก่งทักษะในด้านภาษาอังกฤษ โดยเฉพาะการพูดภาษาอังกฤษนะครับ และมีศักยภาพในการเรียนรู้แล้วก็ต่อยอดนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเราเนี่ยทำได้แบบนี้เจอฝรั่งทีนึงเนี่ยสบายนะครับผม แต่ยังไงก็ตามฝึกฝนกันได้ต่อไปนะครับ ซึ่งถ้าหากเราอยากจะรู้ว่าตัวชี้วัดที่สำคัญในการบอกเราว่าเราเนี่ยเก่งทักษะในด้านภาษาอังกฤษนะครับ เป็นอย่างไรได้บ้าง เราก็สามารถที่จะลองคุยภาษาอังกฤษกับเจ้าของภาษาหรือว่าชาวต่างชาติที่เรารู้จักหรือว่าไม่รู้จักก็ได้นะครับ ก็ลองทดสอบกันดูนะครับ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยที่อยากจะทดสอบภาษาอังกฤษนะครับว่าเราเนี่ยมีทักษะในด้านภาษาอังกฤษขนาดไหนเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาที่เว็บไซต์ engnow dot in dot th หรือว่าจะติดต่อพี่ๆแอดมินใจดีนะครับใน inbox ในทุกช่องทางได้เลยนะครับ ลองถามเขาว่าอยากทดสอบภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะสามารถทดสอบได้ทางช่องทางไหนบ้างนะครับ รับรองว่าเราจะได้มั่นใจนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่เลเวลไหนแล้วก็เราจะต่อยอดไปทางไหนดีนะครับ อยากให้กำลังใจทุกคนนะครับว่าทักษะเป็นเรื่องของการเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำนะครับ แน่นอนว่าเราจะไม่ได้พัฒนาไปอย่างโดดเดี่ยวนะครับ เพราะว่ามีทีมงาน Engnow แล้วก็พี่เอกเนี่ยคอยให้กำลังใจแล้วก็ช่องทางแล้วก็อีบุ๊กและทุกๆอย่างนะครับที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามารับแล้วก็ลงทะเบียนกันได้นะครับ รับรองว่าเราจะได้เติบโตไปร่วมกันนะครับและแน่นอนนะครับวันนี้มีหนึ่งประโยคที่อยากจะนำมาฝากกันนะครับ เป็นคำพูดของผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่เป็นบุคคลสำคัญมากๆเลย เขาพูดว่า The best way to predict the future is to create it. วิธีที่ดีที่สุดในการทำนายอนาคตนะครับก็คือการสร้างมันขึ้นมานะครับ ประโยคนี้มาจากอับราฮัมลินคอล์นนะครับผม และสุดท้ายท้ายสุดของวันนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากพัฒนาภาษาอังกฤษ และติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวัน พี่เอกและทีมงาน Engnow เนี่ยยังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยนะครับ ที่เว็บไซต์ engnow dot in dot th หรือจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook engnow dot in dot th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับ หรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก Podcast Player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับ แล้วพบกับพี่เอกและทีมงานได้ใหม่ในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ see you soon.